ປັນຄົນລາວນະ ອອກມາທ້າທາຍຄົນໄທນະ ບອກວ່າໄປຫາໂລດນະ ເຈົ້າໜ້າທີ່ຫັ້ນນະ ລາວບໍ່ໄດ້ເຮັດວຽກນະ ລາວມີທຸລະກິດເປັນຂອງຕົວເອງນະ ທຸລະກິດກິດຈະການຂອງຕົວເອງນະ ຊຶ່ງທຸລະກິດທີ່ວ່ານັ້ນກໍຄືຂາຍລູກຊີ້ນກັບອັນໄສ້ກອກອີສານເນາະ ຢູ່ໜ້າໂຮງພະຍາບານນະ ທີ່ກຳແພງເພັດນະ ແລ້ວກໍທ້າທາຍວ່າໃຜຢາກໄປຫາກໍໄປໂລດ ວ່າຊີ້ນະ. ຂ້ອຍມີຄລິບຂອງລາວໃຫ້ພວກເຈົ້າເບິ່ງ ໄປເບິ່ງຄລິບວິດີໂອກັນ.
อ๋อ หนูทำงานที่กำแพงเพชรค่ะพี่ มาเลยค่ะ หน้าโรงพยาบาลกำแพงเพชรค่ะพี่ มาเลยค่ะ หนูไม่ได้ทำงานค่ะ หนูเปิดกิจการเป็นของตัวเองค่ะพี่ คนอย่างหนูไม่เคยทำงานค่ะ
ຂ້ອຍວ່ານີ້ເຈົ້າທ້າຜິດປະເທດແລ້ວ ເຈົ້າທ້າຜິດແລ້ວນະ. ເຈົ້າທ້າໄປທ້າຄົນໄທນະ ບໍ່ເກີນນະ 2 ມື້ ຖ້າຂ່າວມັນດັງ ຂ່າວເຂົາເອົາລົງກຳລັງເປັນໄວຣັລນະ ນອກຈາກໄດ້ລົດທົວໄປແລ້ວນະ ເຈົ້າກໍຊິໄດ້ອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍຄືເຈົ້າໜ້າທີ່ນະ.
ລົດໄຟນຳ.
ເຈົ້າບໍ່ຮູ້ຕິວ່າທຸລະກິດຂອງເຈົ້າຫັ້ນນະ ໃຜອະນຸຍາດໃຫ້ເຈົ້າເຮັດ ແລະເຈົ້າຖືອັນເວີກຫຍັງ ເຈົ້າຈຶ່ງສາມາດເປີດທຸລະກິດອັນພວກນີ້ໄດ້ຫັ້ນນະ. ການຂາຍລູກຊີ້ນນະ ຫຼືວ່າໄສ້ກອກອີສານ ຮູ້ບໍ່ວ່າແຮງງານຕ່າງດ້າວ ຫຼືວ່າຄົນຕ່າງດ້າວບໍ່ສາມາດເຮັດໄດ້ນະ. ພວກແຮງງານຕ່າງໆທີ່ເຂົ້າໄປຢູ່ໃນປະເທດໄທ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຊາດໃດກໍຢ່ານະ ມັນເປັນອາຊີບທີ່ສະຫງວນໃຫ້ກັບຄົນໄທນະ ໄວ້ໃຫ້ຄົນໄທ. ອາຊີບການຄ້າການຂາຍນັ້ນບໍ່ແມ່ນອາຊີບທີ່ຕ່າງດ້າວຈະມາສາມາດເຮັດໄດ້ໃນປະເທດໄທນະ. ເຈົ້າປະກາດປ່າວໆໃສ່ເຂົາ ທ້າໃຫ້ເຂົາໄປຫາ ບໍ່ຕ້ອງທ້າຫຼອກ ທ້າໄປແລ້ວຫັ້ນ ລະວັງເດີ ຄົນຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະນະ ຈະໄປຫາພວກເຈົ້າກ່ອນ ຈະໄປຫາເຈົ້າກ່ອນນະ. ທ້າເຂົານະ ລະວັງເດີ ຄົນຢູ່ແຖວນັ້ນແຫຼະ ໂຮງໝໍຫັ້ນແຫຼະ ຊິໄປຫາເຈົ້າກ່ອນນະ. ຕຸບໃດນະ ຕຸບ ເຂົາບອກເລີຍວ່າຕຸບນະ. ເຈົ້າອອກມາໄລຟ໌ສົດນະ ແລ້ວກໍທ້າທາຍເຂົາ ມັນບໍ່ແມ່ນປະເທດລາວເດີນະ ເຂົາບອກເລີຍວ່າມັນບໍ່ແມ່ນປະເທດລາວນະ.
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านครับ สวัสดี FC ทั่วโลกครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพากินพาเที่ยว ก็ฟังไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปเสียงนะครับ ช่องสาวลาวนะครับ เป็นช่องที่ผมก็เพิ่งเข้าไปดูนะ เมื่อสักครู่เป็นช่อง เป็นภาษาอังกฤษ Beezychanel นะ น่าจะใช่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับคลิปเสียง สำหรับคลิปที่ว่าสาวลาวปากแซ่บไม่กลัว ท้าทายเจ้าหน้าที่ให้ไปหา เพราะว่าเขาเปิดธุรกิจที่ไทย เห็นไหมล่ะ ผมฝากเตือนแล้ว ไม่ดูผมอะ ไม่ดูช่องน้อยๆ ของผม ผมเป็นช่องน้อยๆ ก็มาดูหน่อยนะ ผมเตือนไปแล้ว ผมเตือนท่านแล้ว ผมเตือนไปแล้วนะ ในหลายครั้งอะ ในไลฟ์สดผมก็เตือนนะ แต่ว่าก็น่าจะไม่มีใครเข้าไปบอกนะครับ แล้วก็น่าจะเพิ่นไม่ได้มาติดตามช่องผมนะครับ อันนี้ผมอ่านไปแล้วนะ จำนวนกฎระเบียบในการมาทำงานของคนลาวนะ อันนี้ผมเน้นเลยนะครับ เน้นพี่น้องชาวลาวนะ ประเทศอื่นผมมองผ่านไป เอาเฉพาะประเทศลาวที่ติดจังหวัดผมนะ ผมฝากไปแล้วว่า การมาทำงานที่ไทยเนี่ยทำงานเงียบๆนะ ทำอะไรก็ได้ทำเงียบๆเก็บเงินเก็บทองครับเก็บอย่างเดียวเลยเก็บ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 นะ แล้วก็การไปเที่ยวไปอะไรนี่เหมือนวันนี้ <laughs> วันนี้มีหมอลำคณะชื่อดังด้วยนะที่มุกดาหารนี่อันนี้เช่นกันก็ฝากเตือนผมไม่รู้ผมทันลงคลิปทันไหมวันนี้มันมี คณะ หมอลำชื่อดังนะสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาที่มุกดาหาร แล้วก็มีฝนตก นะ ปล่อยๆนะ แต่ก็น่าจะเล่นได้หรอกนะครับ นี่แหละ ผมยกตัวอย่างแล้ว เหมือนงานประจำปีงานกาชาดงานอะไรที่มันเป็นงาน รื่นเริงนะ แล้วก็มีงานเป็นสวนสนุก มีหมอลำมีดนตรีนะ อย่าไปทำตัวเด่นนะอย่าไปขี่รถมอเตอร์ไซค์ปืดปาดปืดปาดนะ เราไม่ใช่คนไม่ใช่พลเมืองของเมืองไทย ให้เราคิดเลยนะครับว่าไม่ใช่ประเทศของเรา เพราะว่าเมื่อไหร่ถ้ามันผิดพลาดไปนะผมยกตัวอย่างไปแล้ว นะ การ ทำตัวเด่นมันจะเป็นภัยนะเหมือนเช่นกันกับ คลิปนี้แหละ นะครับ ก็เมื่อกี้นี่ เพื่อนก็บอกไปแล้วว่าไม่เกิน2 วัน ทัวร์น่าจะลงมันไม่ใช่แต่ทัวร์หรอกครับ หน่วยงานที่เขามีหน้าที่ รับผิดชอบนะครับ เขาต้องไปทำหน้าที่ของเขา อันนี้ผมฝากเตือนไว้แล้ว มันจะเกิดปัญหาไหมหนึ่งแหละครับหนึ่งเลยเขาต้องตรวจหมดแหละ คุณมาทำงาน ถูกต้องไหม นะครับมาแบบไหนมาแบบ ผิดไหมมาแบบถูกไหมถ้าถูกถูกอย่างไรมาเป็นนักท่องเที่ยวไหม ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวยิ่งแย่อะไรใหญ่เลยนะเป็นนักท่องเที่ยวนี่ นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะไปทำธุรกิจแบบนี้ได้เลยนะมาท่องเที่ยวก็คือมาท่องเที่ยว ถ้ามาทำงานก็ทำงานได้แค่ที่ผมยกตัวอย่างไปแล้วนะ การทำงานที่ประเทศไทยนะสำหรับแรงงานต่างด้าวพี่น้องชาวลาวนี่ทำได้ก็คือหนึ่ง <laughs> กรรมกรแบกหามนะครับเป็นลูกน้องเขาได้ นะครับ เป็นช่างไม่ได้นะครับช่างนี่ไม่ได้ยกเว้นไปให้ นะ คนไทยทำ ขายของยังไงครับเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนเมื่อกี้นี่ครับขายลูกชิ้น ขายไส้กรอก อีสานอย่างนี้ <laughs> ขายน้ำแข็งใสอย่างนี้ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้ขายไก่ย่างอย่างนี้ไม่ได้เลยนะครับ มันเป็นอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยทำ น้องๆที่มาจากประเทศลาวผมบอกแล้วย้ำแล้วนะครับอาชีพที่ทำได้ก็ประมาณนี้เป็นเด็กในร้านนะเป็นเด็กขายของหน้าร้าน เป็น แม่บ้าน นะครับ แม่บ้านก็คือคนใช้นั่นแหละนะเอาง่ายๆเอาเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าผู้ชายก็เป็นเด็กหลังร้านก็แบกโน่นแบกนี่นะครับ สิ่งที่อาชีพที่ไม่ให้ทำก็พยายามทุกท่านมันเดี๋ยวนี้มันโลกโซเชียลมันสามารถ search เข้าไปได้นะน้องๆที่ ทุกวันนี้มีโทรศัพท์อยู่แล้ว นะครับต้องศึกษานะมาที่เมืองไทยต้องศึกษาเดินทางมาแล้วต้องศึกษาอย่าประมาทผมบอกแล้วอย่าประมาท อย่างนี้มาท้าเขาอีกโอ้ยนะครับ อันนี้มันยิ่ง โลกโซเชียลมันแรงมันแรงและอีกอย่างมีช่อง ทางที่ไปไลฟ์สดด้วยนะครับ อันนี้ก็ยิ่งแย่ใหญ่เลย ดังนั้น คลิปนี้นะครับฝากเตือน มันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมันแก้ยากนะครับผมเตือนไปแล้วว่าเวลามาทำงานที่นี่ ทำยังไงก็ได้อย่าทำเป็นตัวเด่นเก็บเงินเก็บทองนะถึงเวลากลับบ้านเอาเงินไปส่งพ่อแม่กลับมานะครับแค่นั้นเองอย่าทำตัวเด่น ทำแบบไม่มีตัวตนเลย <laughs> ทำงานนะครับ อย่าไปทำตัวเด่นมันจะเป็นภัยนะโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับศึกษาให้ดีๆน้องๆศึกษาให้ดีๆนะครับ ดูตามที่ รุ่นพี่นะ รุ่นที่เขามาก่อนเขาทำยังไงเขาถึงอยู่ได้นานทำตามเขาถามเขานะแต่ถ้ามาแบบเด่นๆนี่ไม่ได้เลยนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับมันมีข้อผิดพลาดมันก็ต้องแก้ไขครับให้กำลังใจครับสู้ๆกันครับแล้วก็ ในช่วงยังเป็นฤดูกาลที่กำลังกลับบ้านนะครับของพี่น้องชาวลาวนะครับก็ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพนะครับกลับมาทำงานนะครับ แล้วก็ คราวหลังถ้ามาก็วางแผนการเดินทางให้ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้ก่อนนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ